เจอคนดูเข้มแข็งแปลว่าอยู่คนเดียวไว้ ก็ถูกแล้วที่ฉันต้องไม่เหลือใคร เกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น ได้แค่ยิ้มอ่อนๆเก็บซ่อนอาการ ปิดบังความจริงที่เจอ เกลียดนาทีที่แกล้งทำเป็นมองฟ้า รู้ว่าต้องหลบตาเพราะว่ากลัวแพ้ คอยแอบห้ามน้ำตา ที่กำลังล้นเอ่อ ไม่เธอเห็นความอ่อนแอ ของหัวใจ